สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับร้านซ่อมดีนะครับ จะมาแนะนำ วิธีการเปลี่ยนชุดหัว ชุดโรเตอร์ ชุดสเตเตอร์นะครับ ชุดหัวทั้งชุดนะครับ ชุดหัวของพัดลมฮัตตารินะครับ เพื่อหยังนะครับ กในกรณีนะครับที่โครงสร้างนะครับ โครงสร้าง มันแตกนะครับ หรือมันบ่งามนะครับ มันชำรุด หรือห่างจุดใดจุดหนึ่งนะครับ บ่สามารถซ่อมแซมได้นะครับ ซึ่งเขาอาจจะมีโครงตัวอื่นอยู่นะครับ เขากับเปลี่ยนเอาเฉพาะชุดหัวนะครับ แต่ว่าชุดหัวก็ต้องใส่ได้นะครับ เอาชุดหัวตัวนี้ทั้งชุดนะครับ ทั้งเบิดเลยนะครับ เปลี่ยนไปใส่ตัวใหม่นะครับเอา เดี๋ยวเราจะมา พาเฮ็ดนะครับ ว่ามันเปลี่ยนจังใดนะครับ มัน ถอดแบบใดเปลี่ยนจังใดนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาพาเฮ็ดนะครับ ขั้นแรกนะครับ หมุน น็อต ตัวยึด แกนหมุนออกก่อนนะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับ มันจะล็อกอยู่กับโครงตัวเก่านะครับนะเราต้องหมุนออกก่อนนะครับ นี่นะครับหมุนน็อตออกนี่นะครับ หมุนน็อตออกก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากหมุนน็อตออกแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวล็อกคอนะครับ เป็นสลักนะครับ เนี่ย อันนี้ถอดบ่ยากนะครับเราใส่ไขควงแบนน้อยๆนะครับ นี่นะครับ จิ้มเข้าไปตรงหูนะครับ แล้วเราก็บิดนะครับ นี่นะครับ ใช้ไขควงวัดไฟนะครับ จิ้มเข้าไปมองร่องแล้วก็บิดนะครับ นี่ครับ มันจะเคลื่อนออกนะครับ นี่หลุดออกแล้วนะครับ แต่ก็ระวังมันจะกระเด็น ไปไกลนะครับอ้าวหลังจากที่เขาปลดสลักถอดสลักตัวนี้ออกแล้วนะครับ ถอดออกได้เลยนะครับ นะครับ หลังจากถอดสลักออกแล้วนะครับ เขาก็ อย่าลืมนะครับ สายไฟด้านล่างนะครับ ก็คือเขาถอด ฝาชุด ฝาด้านล่างออกทั้งเบิดนะครับ ถอดฝาด้านล่างออกนะครับ นี่แล้วเราก็ตัดสายไฟตัดเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้เขาต้องแกะออกนะครับ แกะออก แกะออกจากกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราดึงสายชุดสายขึ้นนะครับ ดึงคอนะครับ ดึงคอขึ้นนะครับเราจะเอาไปชุดทั้งชุดสายไฟนะครับ ถ้าบ่ถอดออกมันจะติดนะครับนี่มันจะมีหม่องติดนี่เราก็ต้องตัดออกนะครับ ตัดออกก่อนนะครับ นี่ครับ ตัดสายต่อจากปลั๊กออกก่อนนะครับ ให้มันเหลือเฉพาะแค่นี้นะครับ เวลาดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นไปด้านบนมันก็จะบ่ติดนะครับ มันจะสามารถดึง ผ่านคอมันขึ้นไปได้นะครับอ่ะนะครับ หลังจาก เอาสายตัดสายไฟออกนะครับ จากสวิตช์แล้วนะครับเราก็จะดึง คอขึ้นนะครับ พร้อมทั้งชุดสายนะครับ นี่นะครับ ถอดออกไปแล้วนะครับ ชุดนี่นะครับ ชุดสาย นี่นะครับ มันก็จะมาทั้งชุดแบบนี้นะครับ มีสายไฟพร้อมนะครับ สำหรับฮาตารินะครับ จะมีสายไฟอยู่ 4 เส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งนะครับ ว่ามันเวลาเอาเข้าไป ต่อกับตัวใหม่นะครับเราจะต่อเส้นใดแน่ต่อแบบใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ เอาโครงใหม่นะครับนี่ครับ ผมจะเปลี่ยนจากตัวสูงตัวนี้นะครับ เอามาใส่ตัวเตี้ยนะครับ แต่ว่าต้องเป็นฮัตตาริคือกันนะครับ ต้องเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ หรือบางยี่ห้อนะครับ ก็อาจจะใส่ได้นะครับ แต่อาจจะได้ดัดแปลงช่วงคอนะครับ เพราะว่า ตรงสลักเนี่ยนะครับ ที่ใส่เข้าไปนะครับ มันอาจจะบ่ ความยาวอาจจะบ่ซ้ำกันนะครับ มันจะล็อกได้บ่พอดีนะครับ จากนั้นนะครับ ก่อนใส่นะครับ เราก็ต้องเอา เทปพันสายนะครับมาพันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเสียบ ลงไปเลยนะครับ มันกระจัดกระจายนะครับ มันจะเสียบบ่ลงนะครับ เดี๋ยวขอเอาเทปพันสายพันไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเอาเทปพันสายนะครับนี่ครับ เทปพันสายพันปลายไว้นะครับ เราก็จะมาเสียบ นี่ครับ เสียบเข้านะครับ ตรงคอนะครับ จะมีหูอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ เราเสียบเข้าไปนี่นะครับ แล้วที่นี่นะครับ ตรงด้านล่างก็จะมีหูนะครับ นี่ครับ ด้านล่างของคอนะครับ นี่ ก็จะมีช่องคือกันนะครับ เสียบเข้าไปช่องนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยด้านล่างนะครับ ใต้คอนะครับ ก็จะมีหูอีกคือหูหนึ่งนะครับ เฮาก็เสียบลงไปนะครับ นี่ครับ หูนี่แหละนะครับ ดันลงไปเลยนะครับ ดันลงไป จากนั้นนะครับ เอาหัวนะครับ หัวเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ มันก็จะลงได้พอดีนะครับ เดี๋ยวผมเสียบสายลงไปนะครับ สายลงไปด้านล่าง พอถึงด้านล่างนะครับ ก็ค่อยมาดึงสายนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องล็อกคอตัวนี้ซะก่อนนะครับ วิธีการล็อกคอนะครับ เฮ็ดคล้ายๆกันนะครับ กับตอนที่เฮาถอดออกนะครับ นี่ครับ พอเฮาเสียบหัวคอเข้าไปแล้ว มันก็จะพ้นออกมาหน่อยนึงนะครับ เฮาก็เอาสลักตัวที่เฮาถอดออกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สลักตัวล็อกคอนะครับ เฮาก็วิธีการใส่นะครับ เอาสลักวางไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เอาสลักวางไว้ก่อนนะครับ อันนี้เฮาจะบีบลงบ่ได้นะครับ มันแข็งนะครับ เฮาก็ต้องใส่ครีมนะครับ นี่ครับ ครีมกดลงไปนะครับ นี่ กดลงไปจังซี่นะครับ ก็เข้าล็อกแล้วนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือเข้าล็อกแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สายไฟนะครับ ที่เฮาสอดลงมาด้านล่างนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ เฮาก็ดึงลงมานะครับ เฮาก็ดึงนะครับ ดึงลงมาให้พอดีนะครับ เบิ่งทั้งหัวนำนะครับ มันพอดีบ่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ดึงลงมาด้านล่างนะครับ เอาจากนั้นนะครับ เรามาล็อก ตัวหมุนก่อนนะครับ ล็อกตัวสายก่อนนะครับ ว่าถ้าเราบ่ล็อกตัวสายมันก็จะ ดิ้นไปดิ้นมานะครับ ล็อกตัวสายก่อนนะครับ ขันน็อตยึดนะครับ ตัวสายก่อนนะครับ ถ้าเราบ่ล็อกนะครับ มันก็จะเวลาเราจับตรงหัวนะครับ มันก็จะดิ้นไปดิ้นมานะครับ เคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับ ยึดเรียบร้อยนะครับ ที่นี่นะครับ เราก็จะมาต่อ สายไฟนะครับ ดึงเทปพันสายออกนะครับ นี่ครับ จะมีสายไฟอยู่สี่เส้นนะครับ มีสีขาว สีแดง สีดำนะครับ แล้วก็สีเทานะครับ เอา บาดนี้วิธีการต่อ ต่อจั่งใดนะครับ ขั้นแรกนะครับ เอาสายปลั๊กมาอีกสายหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมมีสายปลั๊ก อันนี้สายปลั๊กไฟนะครับ สองเส้นนะครับ อันนี้ยก อันนี้ เอาไว้ก่อนนะครับ สี่เส้นเอาไว้ก่อนนะครับ ที่นี่นะครับ เอาสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ บัดกรีนะครับ เอาสายไฟเส้นหนึ่ง นี่ครับ บัดกรีเข้ากับสวิตช์ก่อนนะครับ สายนี้นะครับ หมายถึงว่านะครับ มันจะ ไฟจะมาจ่ออยู่นี่นะครับ ไฟจะมาจ่อนะครับ อันนี้เป็นสาย ปลั๊กไฟนะครับ สายปลั๊กไฟเส้นหนึ่งนะครับ ไฟจะมาจ่ออยู่นี่นะครับ เวลาที่เรากดเกียร์ลงนะครับ อันนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นเกียร์สอง อันนี้เป็นเกียร์สามนะครับ เวลาเรากดสวิตช์เกียร์หนึ่งนะครับ ไฟจากตัวสายไฟปลั๊กไฟนะครับ มันจะข้ามมานะครับ มาติดเกียร์หนึ่งนะครับ เฮ็ดให้เกียร์หนึ่งทำงานได้นะครับ นี่ครับ ก็คือหลักการทำงาน หลักการทำงานของสวิตช์ไฟนะครับ ที่นี่นะครับ อีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่ง เราก็มาต่อกับสายสีขาวนะครับ สายสีขาวที่ ลงมาจากหัวนะครับ ลงมาจากหัวโรเตอร์นะครับ สายขาวนะครับ บัดกรีนะครับ บัดกรีใส่นะครับ หลังจากบัดกรีใส่นะครับ เราก็ควรจะมีเทปพันสายนะครับ พันไว้ ถ้าบ่มีเทปพันสายก็ใส่ท่อหดนะครับ นี่ครับ รูดขึ้นมาปิด ท่อหดนะครับ รูดเข้ามา แล้วก็ใส่ไฟลนนะครับ เพื่อให้ท่อหดหดเข้านะครับ สายสวิตช์เส้นหนึ่งนะครับ ก็จะมาจ่อเพื่อรอถ้ากดเกียร์นะครับ ว่าเรากดเกียร์ใดนะครับ ไฟก็จะแล่นไปเกียร์นั่นนะครับ ถ้ากดเกียร์หนึ่ง ไฟที่จ่ออยู่สายเส้นนี้นะครับ ก็จะเข้ามาต่อกับเกียร์หนึ่งนะครับ ถ้ากดเกียร์สองก็จะเข้ามาเกียร์สองนะครับ กดเกียร์สามก็จะเข้ามาเกียร์สามนะครับ สายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะเข้ามาต่อกับสายมอเตอร์นะครับ ตัวนี้สายสีขาวนะครับ ก็เป็นสายไฟคือกันนะครับ แต่ว่าเป็นสายไฟที่วิ่งเข้าไปตรงหัวมอเตอร์นะครับ นี่ครับ เอา ที่นี่จะเหลือสายอยู่สามเส้นนะครับ สามเส้น มีสายหยังแน่นะครับ สามเส้นก็ต้องเป็นเกียร์อยู่แล้วนะครับ เป็นสายเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามนะครับ สายสามเส้นนะครับ ที่เหลือนะครับ ก็คือสายเกียร์นั่นเองนะครับ เป็นสายเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามนะครับ สายเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม ที่นี่เราจะรู้ได้จั่งใดนะครับ ว่าอันใดเป็นเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามนะครับ แต่ว่าสำหรับฮาตารินะครับ ก็จะเฮ็ดมาเป็นมาตรฐานนะครับ สีดำจะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ สีเทาจะเป็นเกียร์สองนะครับ สีแดงจะเป็นเกียร์สามนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับ รุ่นอื่นเราสิฮู้ได้จั่งใดว่าสายใดเป็นเกียร์ใด เดี๋ยวผมจะมาวัดให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวเราใส่มัลติมิเตอร์นะครับ มัลติมิเตอร์ ปรับไปที่ย่านโอห์ม นี่ครับ วัดโอห์มนะครับ สัญลักษณ์คือเก่านะครับ นี่ครับ สัญลักษณ์การวัดโอห์มนะครับ นี่ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เอา ทีนี้มันสิวัดจั่งใดนะครับ วิธีการวัดนะครับ ง่ายๆนะครับ ปลายด้านหนึ่งของมัลติมิเตอร์นะครับเราจิ้มไว้อยู่หม่อง สายไฟนะครับ สายไฟ แต่ว่านี่ผมเอาท่อหดเอาใส่ไว้แล้วนะครับ จริงๆนะครับก็จิ้มไว้ นี่ครับ นี่นะครับ ผม สายปลายเส้นหนึ่งปลายด้านหนึ่งของมัลติมิเตอร์ ผมจะจิ้มไว้อยู่ สายไฟนะครับ สายที่พ่วงเข้ากับ ปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ที่มันพ่วงเข้าไป หาตัวมอเตอร์นะครับ ที่นี่นะครับ เราก็จะมาวัด สามเส้นนะครับ นี่ครับ สังเกตมิเตอร์นะครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับ ปลายด้านหนึ่งของมัลติมิเตอร์นะครับ ผมจะต่อไว้แล้วนะครับนี่ เสียบไว้แล้วกับ สายไฟนะครับ ที่ สายสีขาวนะครับหรือสายไฟที่เข้าไปมอเตอร์นะครับ ที่นี่สามเส้นผมจะวัดทีละเส้นนะครับ เอาวัดจาก สีดำก่อนนะครับ ได้500นะครับ ได้500นะครับ เอาวัดไปก่อนนะครับ สีเทา สีเทา440สีแดง380นะครับ นี่แหละครับเบิ่งง่ายๆนะครับ สายใดที่มันมีความต้านทานสูงที่สุดก็แสดงว่าเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เป็นหยังคือบอกว่าสายที่ มีความต้านทานสูงที่สุดเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ ถ้าความต้านทานสูงก็สิเฮ็ดให้ พัดลมหมุนช้านะครับ หมุนช้าก็แสดงว่า หมุนช้าก็ต้องเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ คือสายสีดำนะครับ สีดำวัดได้500นะครับ สีเทาเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ สีเทา วัดได้440เป็นเกียร์สองนะครับ สีแดง วัดได้380เป็นเกียร์สามนะครับ ก็แสดงว่า สีดำนะครับ ความต้านทานสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ สีเทา ความต้านทานสูงรองลงมานะครับ ก็เป็น เกียร์สองนะครับ สีแดง ความต้านทานหน่อยที่สุด ก็เป็นเกียร์สามนะครับเอาที่นี่แล้วเราหูจักแล้วนะครับเราก็จะมาบัดกรีใส่กับตัวสวิตช์นะครับ สีดำนะครับ เกียร์สองสี เกียร์สองสีเทานะครับ นี่ครับแล้วก็บัดกรีใส่นะครับ เกียร์3สีแดงนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับบ่มีอย่างหลายนะครับ จากนั้นนะครับก็เก็บสายนะครับ ปิดฝาได้เลยนะครับ หลังจากที่บัดกรีเรียบร้อยนะครับ เราก็เก็บสายนะครับ เก็บสายเข้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ตัวสายไฟนะครับเราก็ขอดไว้นะครับ ขอดไว้แบบนี้นะครับ ก่อนจะปิดฝา กับก่อนเอาสายออกนะครับเราก็ต้องเอามาคล้องกับ ตัวลักไว้นะครับ เพื่อหยังนะครับ เพื่อป้องกันเวลาเราดึงสายนะครับ ไม่มีการดึงสายนะครับ มันก็จะป้องกันบ่ให้ ดึงแล้วมันมากระทบกับพวกสายที่มันบัดกรีใส่กับสวิตช์นะครับ มันก็เลยขอด ไว้ตรงนี้นะครับ เอานะครับ ก็ปิดฝานะครับ ขันยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากใส่ฝาเรียบร้อยนะครับ ฝาตรงท้ายนะครับ ก็ ขันยึดน็อตนะครับ ขันยึดตัวรองนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็มาประกอบ ชุด ตัวครอบชุดใบพัดนะครับ แล้วก็ลองทดสอบ หรือเราจะลองทดสอบก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมจะลองเสียบปลั๊ก นี่นะครับ จะเสียบปลั๊กทดสอบให้เบิ่งนะครับ หมุนปกตินะครับ เกียร์1นะครับ เกียร์2เกียร์3นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็แค่ ประกอบชุดฝาครอบ ใส่นะครับ แล้วก็ ทดสอบอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ประกอบ นี่ครับ ชุด ฝาตัวยึดตะแกรงหลังนะครับ ฝาตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาตัว ตะแกรงหลังนะครับ ตะแกรงหลัง ใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีล็อกนะครับ นี่ครับ ล็อกล่างนะครับ ข้างบนจะมีสองนะครับ หลังจากนั้น ก็หมุนตัวล็อก นี่ครับ หมุนตัวล็อกเข้าไปนะครับ ตัวล็อกตะแกรงด้านหลังนะครับ หมุนเข้าไป ให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่ใบพัดนะครับ วิธีการใส่ใบพัดนะครับก็เบิ่งดีๆนะครับ มันจะมีสลักอยู่นะครับ มีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงใบพัดนะครับ ตรงใบพัดก็จะเป็นร่องสลักคือกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีร่องสลักเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องใส่เข้าไปมันตรงกันนะครับ ต้องเล็งเข้าไปให้มันตรงกันนะครับ ให้มันลงล็อกนะครับ อันนี้เป็นการ สาธิตนะครับ สาธิตให้เบิ่งนะครับ เราจะบ่ได้ทำความสะอาดพวกใบพวก โครงต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่ตัวล็อกใบพัดนะครับ การใส่ตัวล็อกใบพัดนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเกลียวซ้ายนะครับ วิธีล็อกเราต้องหมุนไปซ้ายนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นเกลียวซ้ายนะครับ บ่แม่นทางขวานะครับ ถ้าหมุนออกหมุนทางขวา นี่ครับ หมุนไปด้านซ้ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกลียวซ้ายนะครับ เอานะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ใส่ฝาหน้าฝาครอบนะครับ แต่ว่าอันตัวนี้นะครับ ผมจะบ่ได้ใส่นะครับ ผมจะลองให้เบิ่งก่อนอีกเทื่อหนึ่งนะครับ กดสวิตช์นะครับ เกียร์หนึ่ง โอเคนะครับ เนี่ยครับ ใช้ได้นะครับ เกียร์สอง นี่นะครับ เกียร์สาม โอเคนะครับ จากนั้นก็ บ่มีหยังหลายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ประกอบชุดฝาหน้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบหัวกะโหลกตัวครอบด้านหลังเข้าไป แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนของการ เปลี่ยน หัวมอเตอร์นะครับ หรือชุดโรเตอร์ชุดด้านบนนะครับ นี่แหละครับ วิธีการเปลี่ยนก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับรุ่นอื่นนะครับ เราก็ลอง วัดเบิ่งคือกันนะครับ ลองวัดเบิ่งที่ผมแนะนำไปนะครับ หาสาย ไฟนะครับ สายไฟจะมีลงมาสี่เส้นนะครับ สี่เส้น คือกันนะครับ เราก็ลองจับคู่เบิ่งนะครับ วัด แต่ละคู่ละคู่เบิ่งนะครับ ว่าเส้นใดเป็นสายไฟเส้นใด เป็นเกียร์นะครับ เกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับ หลังจาก นั่นก็ทำการต่อนะครับ เข้ากับสวิตช์ชุดสวิตช์นะครับ แล้วก็ประกอบสามารถ ใช้งานได้แบบนี้นะครับ เอานะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ผู้ใดนะครับ ถูกใจนะครับ ผู้ใดเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าคือเดิมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับร้านซ่อมดีของเฮานะครับก็ ขอขอบคุณนะครับ ช่างมือใหม่สุผู้สุคนพี่น้องสุคนนะครับ ที่เขามาเบิ่ง เขามาชม คลิปนะครับ ถ้าอยากให้เฮานะครับ ซ่อมพัดลมจุดใด หรือจุดใดบ่เข้าใจนะครับ อยากให้เฮานะครับอธิบายจุดใดเพิ่มเติม นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
Dum, dum,
Oh, Sunday.
dum, dum, dum.
Oh, oh, oh.